รถขับอ่อนนะครับอ่อนโคลงเคงโยกเยกนะครับ ก็ เนี่ยครับ ดอกหลุดนะครับมันจะเอาริมวิ่งนะครับ เนื่องจากความชื้นน้อยนะครับ เราต้องปล่อยลูกศรออกนะ เราต้องปล่อยลูกศรออกแล้วก็เอาลมธรรมดายิงเข้าออกประมาณห้ารอบนะครับ จนกว่าจะมีไอน้ำออกมานะครับ ต้องใช้ลมที่มีไอน้ำนะลมธรรมดาครับ ถ้าลม ลมแห้งอย่าไปใช้นะครับมันแฟบครับมันแฟบมันจะเอาริมวิ่งนะครับ มันจะเอาริมสองข้างนี้วิ่ง รถเราก็จะอืดนะครับวิ่งไม่ออกแล้วก็ตอนเที่ยงอันตรายมันจะสะบัดนะครับ ยางมะตอยมันจะดูดนะครับดูดสะบัด เข้าโค้งก็เร่งไม่ได้นะครับมันสะบัด มันดูดถนนมากเกินนะครับ ปล่อยลูกศรนะครับปล่อยลูกศรเติมลมธรรมดา ปล่อยลูกศรเติมลมธรรมดาห้ารอบนะครับ มันสะบัดนะครับ สะบัดดอกหลุดไปนะครับ